สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เที่ยงครึ่งวันอังคารค่ะ มาเจอกับพี่กัลนะคะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายนะคะ ให้พี่กัลทราบนิดนึงว่ามีคนเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนะคะ วันนี้เราจะมาพร้อมกับอาการปกติของทารก ที่คุณพ่อคุณแม่มักกังวลค่ะ วันนี้พี่กัลรวบตึงมาให้หมดเลยค่ะ ว่ามีอาการอะไรบ้าง ฟังคลิปนี้ จบเราก็จะเลี้ยงลูกได้หายเครียดมากขึ้นนะคะ เพราะบางท่านก็รู้สึกว่าอาการนี้ปกติไหมคะพี่กัลอาการนี้ปกติไหมคะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยสังเกตนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมาบอกในไลฟ์นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 18 อาการค่ะ อาการแรกค่ะ แหวะนมค่ะ แหวะนมอันนี้ก็ถ้าฟังพี่กัลบ่อยๆ ก็พี่กัลจะพูดถึงบ่อยอยู่แล้วนะคะ การแหวะนมนะคะต้องบอกก่อนว่าแรกเกิดถึง 6 เดือนเนี่ยหูรูดหลอดอาหารตอนบนของลูกยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ค่ะ ลูกจึงมีอาเจียมีแหวะนมออกที่มุมปากหรือจมูกได้เล็กน้อยนะคะ เมื่อโตขึ้นก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไข ก็ต้องไล่ลมอุ้มเลอไปนะคะ อาการที่2 สะอึกค่ะ อันนี้ก็พบได้ในทารกแรกเกิดทุกรายค่ะ มักพบได้นะคะ หลังจากดูดนมที่อิ่มแล้วนะคะกินนมอิ่มแล้วก็เพาะไปดันกระบังลมนะคะ เนื่องจากว่าการทำงานของกระบังลมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ น้องสะอึกไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เดี๋ยวก็หายเองนะคะ จะค่อยๆลดลงหากคุณพ่อคุณแม่สังเกตดูเนี่ยสะอึกเนี่ยบางทีเด็กสะอึกตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วนะคะ อาการที่3ค่ะ ลิ้นเป็นฝ้าขาวค่ะ ใครกำลังกังวลอยู่เมื่อกี้มีคุณแม่ถามพี่กัลลงเรื่องของการ ดูแลช่องปากเนาะมีคุณแม่พูดถึงเรื่องลิ้นเป็นฝ้าขาว จะพบในทารก ทุกรายเพราะอะไรเพราะทารกแรกเกิดถึง6เดือนเนี่ยเราให้กินนมแล้วนมมีสีอะไรคะนมมีสีขาวค่ะทำให้ลูกจะมีฝ้าขาวบางๆกระจายกระจายเท่ากันที่กลางลิ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องทำการรักษาใดๆนะคะ ให้ทำการแค่เช็ดปากให้ลูกเนี่ยเช้าเย็นพอนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพบว่าฝ้าขาวเนี่ยหนาตัวไม่สม่ำเสมอกระจายอยู่ทั่วช่องปากทั้งลิ้นกระพุ้งแก้ม อันนี้ก็คือ ในเรื่องของอาจจะสงสัยในเรื่องของเชื้อรานะคะลูกอาจจะมีอาการกินนมน้อยลงหรือว่าท้องเสียร่วมด้วยต้องไปพบแพทย์ อันนี้ต่อไปอาการที่4เป็นอาการที่หลายท่านกังวลมากๆค่ะเรื่องของหายใจเสียงดังคืดคราด จะบอกว่าพบได้บ่อยแล้วก็เป็น อะไรที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าลูกเป็นหวัดนะคะ วิธีการแยกกับอาการเป็นหวัด เพราะการเป็นหวัดนะลูกก็จะคลืดคลาดได้นะคะ วิธีการแยกคือ ถ้าลูกหายใจคลืดคลาด ดูดนมไม่ดีนะคะ ดูดนมไม่ดีคือร้องกวนนะคะ มีไข้นะคะ มีน้ำมูกเหนียวๆนี่คือการเป็นหวัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไม่ได้คลืดคลาดนอนหลับได้สบาย ไม่ร้องกวน ดูดนมก็ปกติ ก็แสดงว่าเป็นคลืดคลาดที่เกิดขึ้นได้ในเด็กทารกอายุ 2-3 เดือน 2-3 เดือนนะคะ ด้วยความที่ช่องจมูกเขาก็เล็ก เยื่อบุจมูกก็ระคายเคืองง่ายนะคะ มันทำให้เวลาเขาหายใจเข้าออกอาจจะมีเสียงคลืดคลาดได้ ไม่ต้องรักษาใดๆค่ะ อาการที่5เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าเราต้องแยกจากคลืดคลาดจากการกินนมมากเกินไปด้วยนะคะ บางคนกินนมมากเกินไปก็คลืดคลาดเพราะมันจะอยู่ในคอไม่ที่จมูกนะคะแต่คลืดคลาดที่เกิดในเด็กทารก 2-3 เดือนเนี่ยเป็นคลืดคลาดที่ฟังก็จะมาจากจมูกนะ ถ้าคลืดคลาดแบบในคออันนี้คือกินนมมากเกินไปก็จะเจอได้นะ เมื่อเช้าพี่แกนลงคลิปเรียวคลิปสั้นนะคะ การปริมาณน้ำนมไปฟังกันได้เนาะมาถึงอาการที่5ค่ะ อาการจามร่วมกับมีน้ำมูกใส ในช่วงเด็กแรกเกิดหลังคลอดนะคะ ลูกที่ไม่มีอาการร้อง ไม่ได้มีไข้ไม่มีอะไร ไม่มีอาการตัวร้อนนะคะ อาจจะมีจามมีน้ำมูกใสได้นะคะ เพราะว่าเยื่อบุจมูกเขาบางบวมนะคะ จากการที่อยู่ในน้ำคร่ำมานานๆเนี่ย มันจะทำให้ระคายเคืองง่าย ก็จะจามได้นั่นเองค่ะ ไม่ใช่อาการแบบบ่งบอกว่าภูมิแพ้ทันทีทันใดแบบพอลูกแรกเกิดมาจามอุ๊ยลูกเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าอย่างเงี้ยบางทีคุณพ่อคุณแม่จะกังวลเนาะ ต่อไปค่ะ อาการสะดุ้งผวานะคะ เมื่อได้รับ เสียงดังหรือสัมผัสนะคะ ก็จะมีการกางแขนกางขาออกนะคะนอนสะดุ้งนอนผวาค่ะ เป็นอาการที่ปกตินะคะ เรียกว่าเป็น Moro reflex นะคะ ซึ่งเป็นระบบประสาทอัตโนมัติของเด็กนะคะ ซึ่งไม่ใช่อาการชัก จะพบได้ตั้งแต่แรกเกิด แล้วหายไปเมื่ออายุประมาณ 6 เดือนนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของการบิดตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นอาการปกตินะ ใครฟังสาเหตุการบิดตัวของที่พี่แกนเคยไลฟ์นะคะ การบิดตัวคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อในเด็กทารกนะคะ เหยียดแขนเหยียดขาบิดตัวไปมาอย่างนี้ก็ปกตินะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าบิดตัวพร้อมเสียงอิดเอียดอัดอาร์ต เป็นแพะเป็นแกะ อันนี้อาจจะบิดตัวจาก overfeeding อาการที่8 อาการกระตุกระหว่างการนอนหลับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ หากลูกน้อยกระตุกไม่ได้เขียวค้ำนะคะ แล้วก็กระตุกตอนหลับนะคะ อันนี้เป็นการปกติในทารกแรกเกิดนะคะ แต่ถ้ากระตุกตอนที่น้องตื่น อันนี้ให้ระวังเรื่องของการชัก 9 ค่ะ ผื่นแดงตามตัวค่ะ มักพบในช่วง 1-2 วันแรกนะคะ จะกระจายทั่วตัวหรือที่ทั่วหน้านะคะ แต่จะไม่ขึ้นบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นๆหายๆนะคะ ลักษณะตุ่มก็คือตุ่มนูนสี เป็นตุ่มนูนนะคะ สีขาวขนาดเล็กค่ะ อยู่กลางผื่นแดงนะคะ บางคนก็คือมีมากจนพ่อแม่ตกใจนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนาะ ก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ อย่างที่พี่กัลเคยบอก ก็จะหายไปได้เอง 1-2 สัปดาห์นะคะ เนี่ยก็คือจำไว้ว่าเดือนแรกเนี่ยมีผื่นแล้วไม่ได้เป็นผื่นคันเยอะอะไรก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ปานแดงแบนราบบริเวณเหนือระหว่างคิ้วและเปลือกตาบนนะคะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นการกระจุกของเส้นเลือดฝอยพบได้บ่อยนะคะ แต่ อาจต้องใช้เวลาหลายเดือนนิดนึงนะคะ หรือเป็นปีก็จะจางหายไปนะคะ แต่ไม่อันตรายเนาะ ต่อไปค่ะ กลุ่มตุ่มขาวละเอียดที่ปลายจมูกตรงนี้ สังเกตไหม เป็นต่อมไขมันที่เรียงชิดกันแน่นเป็นระเบียบนะคะ พบได้ในทารกแรกเกิดหายไปเมื่อ 2-3 สัปดาห์นะคะ ตุ่มขาวขนาดเล็กบริเวณกลางเพดานแข็งในช่องปากค่ะ พบบ่อยนะคะ ในทารกบางทีเขาก็จะนึกว่าเป็นตุ่มหนองหรือว่าเป็นตุ่มหละค่ะ นะคะ อันนี้ปกตินะคะ ไม่ต้องไปบ่งใดๆทั้งสิ้น หายไปประมาณ 5 เดือนนะคะ ปานสีเขียวอมฟ้าแบนราบบริเวณก้นกบ ก้นหลังค่ะ พบได้บ่อยมากนะคะ โดยเฉพาะเอเชีย ชาวเอเชียอย่างเรานะคะ จางหายไปได้เอง แต่อาจใช้เวลาเป็นปี เวลาที่ลูกออกมาค่ะ เวลาพี่กันอยู่ห้องคลอดก็จะเจอเยอะ ที่เด็กออกมาก้นก็จะเขียวๆนะคะ อันนี้ก็คือปกติ นะคะ ปานเขียวนะคะ ลักษณะของผิวลอกอาการที่ 14 นะคะ โดยเฉพาะทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือทารกที่มีการเจริญเติบโตช้าในครรภ์อาจพบผิวหนังลอกนะคะ ตามแขนขานะคะ ลอกแบบเป็นร่อนๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกหลังคลอดนะคะ จะเจอบ่อย แต่ในทารกที่ครบกำหนดเนี่ยก็เจอได้บ้างนะคะ ก็จะแห้งลอกนะคะ ที่ปลายสัปดาห์แรก ก็คือถ้าเป็นเด็ก ก่อนคลอดเกินกำหนด เจริญเติบโตช้าในครรภ์นะคะ จะพบเลยตั้งแต่แรกเกิด แต่ในเด็กที่ครบกำหนดน้ำหนักตัวปกติก็จะมักพบ แห้งและลอกได้ที่ปลายสัปดาห์แรกนะคะ ก็คือตอนแรกเกิดมาลูกก็ผิวดีเชียว <laughs> พอกลับบ้านไปเอาพี่กันคะลูกหนูจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ผิวแห้งลอกมากเลยใน1สัปดาห์แรกเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าหมด หนังกำพร้าหมดอายุจะมีการสร้างขึ้นมาทดแทนได้ภายในเวลา 1-2 สัปดาห์ อาการที่ 15 เมือกสีขาวออกจากช่องคลอดในทารกเพศหญิง อ๋อ ลูกมีตกขาวหรือเปล่าคะพี่การ ทำไมลูกหนูมีมูกออกจากช่องคลอดคะ บางรายพบมีเลือดปนด้วยนะคะ อันนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเพศหญิงภายหลังคลอดนะคะ จัดเป็นภาวะปกติแล้วก็หายได้เองนะคะ อาการที่ 16 อาการตาเหล่ ชั่วครู่เป็นครั้งคราว และกลับเป็นปกติได้เองนะคะ พบในทารกบางรายเนื่องจากว่าพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวของดวงตาค่ะ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งส่วนมากจะกลับเป็นปกติที่อายุ 1 เดือนนะคะ หรืออย่างช้าสุดไม่เกิน 6 เดือน อาการก็จะคล้ายๆกับแบบตาเขนะคะ ทีนี้ถ้าเกิน6เดือนและลูกยังมีตาเขอยู่อาการตาเหลอยู่อันนี้คือไปปรึกษาหมอนะคะ อาการที่17นมตั้งเต้านะคะนมตั้งเต้าในเด็กทั้งเพศหญิงเพศชายเกิดขึ้นได้นะคะเราจะคำ ได้เป็นก้อนนะคะบางรายอาจจะมีน้ำนมออกมาด้วยเกิดเนื่องจากฮอร์โมนแม่ผ่านสู่ลูกขณะตั้งครรภ์ซึ่งก็ทำให้ลูกนมตั้งเต้านะคะอาการนี้จะหายได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์นะคะหรือเป็นเดือนได้นะคะ ห้ามบีบเค้นให้ไตนมแตกเด็ดขาดนะคะอันนี้ห้ามเด็ดขาดอาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้แต่ถ้าเกิดลูกวัย เป็นขวบ 2-3 ขวบแล้วอันเนี้ย3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบนมตั้งเต้าทั้งที่ไม่เคย คือมันเกิดแล้วมันจะหายไปถ้าหายไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีกนะคะเรื่องของนมตั้งเต้าแต่อยู่ดีถ้าเกิดลูกนมตั้งเต้าขึ้นมาก่อนวัยสมควรวัยสมควรคือวัย8 เดือน8 ขวบ7 ขวบ8 ขวบเนี่ยไม่ควรมีนมตั้งเต้าถ้ามีเนี่ยอาจจะเรื่องของภาวะเป็นสาวก่อนวัยอันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ จะบอกว่าอาการที่พี่กัลบอกไปเนี่ยคือมันหายแล้วมันจะไม่กลับมาอีก ถ้าเกิดอยู่ดีมันกลับมาอีกใดๆก็ตามเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ปกตินะ ต่อไปอาการสุดท้ายค่ะอันนี้ก็หลายท่านกังวลมากเลยบอกเลยนะคะเรื่องของภาวะขาโก่ง ขาโก่งนะคะตามจริงๆแล้วเด็กเนี่ยรูปลักษณ์ของขาเขาก็จะกางออกนึกออกไหมกางออกนะ เป็นปกตินะคะไม่ใช่บ่งบอกว่าลูกจะขาโก่งส่งรูปมาให้พี่กัลดูอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่า ถ้าแรกเกิดถึง2 ปีอย่าเพิ่งกังวลกับภาวะขาโก่งลูกใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับนะคะไม่ได้ทำให้เกิดการเจ็บ ของกระดูกหรือข้อใดๆทั้งสิ้นนะคะ และไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเดินของลูกผิดปกติ ถ้าหลัง2 ขวบไปแล้วลูกยังดูขาโก่งนะคะโก่งมากมันจะมีการวัดนะ วัด ความห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลิปที่พี่กัลทำเนาะลองไปดูว่า ลูกขาโก่งหรือเปล่าพี่กัลนมแม่ก็ได้นะคะพี่กัลจะสอนวิธีประเมินหลังจาก2 ขวบอะมีวิธีประเมินที่หมอเขาใช้นะคะอันนั้นน่ะ อาจจะกลับไปดูได้แล้วก็ไปพบหมอนะคะถ้าหลัง2 ขวบไปแล้วแต่ แรกเกิดถึง2 ขวบไม่ต้องกังวลแม้ว่าใครจะทักก็ตาม โอเคไหมอันนี้เป็นรวบตึง18อาการปกติของลูกที่เจอได้บ่อยของทารกที่เจอได้บ่อยแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่มักจะกังวลแล้วก็ปรึกษามาพี่กัลรวมมาให้อยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะคุณทุกการไลค์การแชร์เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ